Sorry I'm fluffy สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube nameframe กันนะคะ วันนี้กลับมาแล้วกับ vlog นะคะ เป็นวันสบายๆวันเสาร์นะคะ ทุกคนคลิปนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้ยาวมาก แต่เป็น feel ว่าให้ดูว่าวันเสาร์แบบนี้นะคะ เฟรมกับพี่ฟิล์มเราสองคนพี่น้องจะไปไหนกันนะคะ อยากจะบอกว่าเฟรมเนี่ยไม่ได้ออกจากบ้านมานานมากทุกคน คลิปที่ผ่านมาก็คือคลิปรีวิวซีรีส์แบบว่าติดต่อกันนะคะ ก็คือทำงานอยู่บ้านยาวๆไปเลยนะคะ จุดนี้ แต่วันนี้ได้ออกจากบ้านแล้วค่ะ แล้วก็คือการแต่งตัววันนี้ก็งงไปเลย เป็นความแบบชมพู เป็นความกิฟหนึ่งอะเป็นความเสื้อชมพูอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดู outfit โดยรวม <laughs> ว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะ ซึ่งก็มัน
มันใกล้วันวาเลนไทน์ไง
วันที่เราถ่ายเนี่ยใช่ มันใกล้วันวาเลนไทน์แต่ว่าคลิปที่ลงอะวันไหนก็อาจจะเลยไปแล้วก็ได้นะคะ นั่นแหละทุกคนก็นะหวานมากหวานฉ่ำนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยว่าวันนี้ไปไหนกันบ้างค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ขับรถกันอยู่นะคะ ไปจ้ะจอดรถแล้วฮะ คือนี่อายมากเลยนะ เป็น feel ว่าไม่ได้ถือ vlog อย่างเงี้ยนานมาก แล้วก็มากลางห้างด้วยเนี่ย ฉันอายคน เพราะว่า มันดูกระโตกกระตากไปนิดนึง เอาดีๆ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ไอ้ที่เฟรมอะใช้ถือแบบว่าติดกับตัวกล้องอะเหมือนแบตมันหมด มันไม่ยอมเหมือนกับว่าให้กดอะค่ะทุกคน ก็เลยเดี๋ยวจะต้องไปที่ร้านกล้องให้เขาดูก่อนว่าอาการแบบนี้แบตมันหมดหรือเปล่าคะเนี่ย ไปค่ะทุกคนค่ะ
อายนะอายคน
อายอายอายสิคะรออะไร ดูชุดนี้
<laughs> นี่ outfit เอ้ย
เฮ้ยถุงเท้านี่คืออะไรถุงเท้านี่คืออะไร
ค่ะเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยงงป่ะ
นี่เต็มตัว outfit เฟรมหันมาหน่อยเฟรม เออ
ร่างหนาๆของฉัน นะก็ยังจะมั่นใจมั่นใจใส่ยังไง เมื่อกี้คือไปมาแล้ว แล้วปรากฏว่าเอาบลูทูธมันหลุด แต่ว่าเราอะจำวิธีการเชื่อมไม่ได้นะคะ เฟรมก็เลยมั่นใจว่ายังไงยังไง แต่ว่าตอนนี้คุณพี่ฟิล์มเขาอะต้องการที่จะทำไม
อยากได้รองเท้าผ้าใบสีขาว
พูดเบาขนาดนี้จะได้ยินไหมเนี่ย
อยากได้รองเท้าผ้าใบสีขาวค่ะ
กำลังตามหาใช่ไหม
กำลังดูอยู่ว่าจะเอายี่ห้ออะไร ตอนนี้กำลังลังเลมันอ่านว่าแล้วเคส
เคสมั้ง <laughs> คีดหรือเคส เคส
เคสมากับฟิลล่า
ลองไปดู
โอ้ยเป็นไรอะ
เลย <laughs> โอเคค่ะทุกคนลองไปดูกันค่ะ
ข้างล่างมีของขายตึง
อันนี้คือไม่ได้มาห้างนานมากทุกคนรู้สึก แปลกหูแปลกตา
เรียกว่าตื่นตาตื่นใจไปหมดนะคะตอนนี้
อ๋อตื่นตาตื่นใจล่าสุดที่ไปก็คือนี่ไง มาซื้อของขวัญวันปีใหม่อ่ะ
รุ่นนี้เขาบอกว่า import มาจากเกาหลีเลย
นั่นแหละ มียังมียัง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
สวัสดีค่ะ เธอสวยไหม
อุ๊ย ก็ต้องลองใส่ก่อน
ที่ว่าที่แบบว่าเขาใส่กันนะ
คือไม่แน่ใจ ต้องใส่อันนี้ด้วยนะคะทุกคน ยังไง
ก็อย่าภาพเดียวกับรองเท้าสิ
<laughs> ความเศร้าทุกคนก็คือหมดนะคะ ใส่38แล้วมันไปชนจ้าแต่ว่า 39 ไม่มี
39มีได้ 39ให้ลอง
แล้วรุ่นที่จริงๆอยากได้ที่แบบเปลี่ยนสีเนาะตอนแรกก็มาใหม่
ไม่มีในช็อป
เศร้ากว่าอีก สรุปก็คือว่าพี่ฟิล์มเขาก็สั่งแบบออนไลน์นะทุกคนก็คือน่าจะมาส่งทันก่อนที่จะได้ใช้งานใช่ปะอีก2วันอะ
น่าถึงก่อนวันพุธอีกประมาณอีก2 วันใช่
ก็เลยสั่งที่ร้านเลยเนาะ
39อ่ะ 39อ่ะไม่มีไซส์แล้วฉันก็ถูกไป38.5 38.5มี
<laughs> จะเอา ต้องเอา
จะเอา
จะเอาอะไรที่พี่ฟิล์มเวลาจะอยากได้รองเท้าอ่ะจะเป็นพวกที่ไม่ค่อยมีไซส์จะเป็นพวกหายาก
ไม่ใช่เป็นไซส์มาตรฐานที่คนอื่นเขาก็ใส่กันเถอะฉันอะ
อะไร <laughs> 38ก็มาตรฐานนะ
ลองใส่ปะ
ไม่ได้ลอง
แต่ว่าเขาต้องใส่ถุงพลาสติก
ใช่มันเพราะว่า
ป้องกันนะ
เฮ้ยเป็นไรไอ้นี่เป็นไรเป็นไร
ป้องกันฉันนะ
เฮ้ย <laughs> งงนั่นแหละค่ะทุกคนก็สั่งออนไลน์ที่ร้านเลยเนาะสะดวกไม่ต้องไปสั่งเองและจุดนี้นะคะ มาซื้อให้แม่ด้วยนะคะเฮ้ยลายนี้สวย
อันนี้น่ารักเนาะ
น่ารักดูเหมาะกับแม่นะ
ใส่ไปทะเล
เหมาะกับแม่ดูแบบ ทรงที่แม่ใส่เลยเนี่ยเป็น feel งานคู่ก็จะซื้อให้พ่อแม่คู่เลยนะฮะ
ใส่ไปทะเล
ทะเล
ว่าจะถามว่า
น่ารักดีนะลายมันดูแบบว่า เรียบๆดูเย็นๆอ่ะ วันนี้เราจะกินอะไรง่ายๆนะคะ ที่แบบว่าไปนั่งกินบนรถเลย จะไม่ถอดปากกินในนี้เด็ดขาด
คนเยอะอ่ะ
ใช่ฮะ ง่ายเลยง่ายเลย มาแล้ว
ได้มาแล้ว
อยากกินแล้ว
เดี๋ยวไปกินบนรถ
นี่ค่ะ ก็คือกินกันบนรถเลย ตอนนี้คือเราอะกำลังรีบไปเอาของที่หนึ่งนะทุกคน นัดเวลาไว้แล้วด้วย <laughs> จะทันหรือเปล่านะจ๊ะ จุดนี้
วันนี้มีซีรีส์เรื่องใหม่
เออใช่
ตื่นเต้นอ่ะ
วันนี้มีซีรีส์เรื่องใหม่นะคะในวันที่เราถ่าย เรื่องที่ พักมินยองกับ ส่งคังเล่นด้วยกันนะ แล้วก็มีเรื่องนำจู
เป็น น้ำจุนน้ำจูเออ
นำจูนำโจนำโจ
ใช่ใช่ของพักมินยองนี่จะเป็นแนวแบบว่าแอบรักแอบคบกันในออฟฟิศ
โลกรักมาก กว่าจะกินได้ทีคือล้างมือแบบ ตอนนี้เอ้าชูสองนิ้วทำไม <laughs> ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โรงงานทำเสื้อยืดนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเซมุนซุ่มเงียบมากนะคะ ในการทำเสื้อยืดต้อนรับซัมเมอร์นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าออกแบบลายกันเองกับพี่ฟิล์มนะคะ แบบทำกันอยู่สองคนงุ้งงิ้งนะ กว่าจะออกมาเป็นลายนี้ได้ก็คือใช้เวลากันสักพักหนึ่งเลยนะคะ และวันนี้เราก็มารับเสื้อยืดค่ะทุกคน ซึ่งแบบว่าตื่นเต้นมากนะคะ แบบ เป็นลูกๆของเราที่กำลังปล่อยขายและปล่อยแล้วนะ น่าจะปล่อยขายไปแล้วหรือเปล่าตอนปล่อยคลิปอะยังเหรอ
ยังยังยังตอนปล่อยคลิปไม่ทัน
เออยังแต่ว่าให้ดูนะ
เพราะว่าจะขายสิ้นเดือนกุมภานี้
เราจะขายสิ้นเดือนกุมภานี้นะคะ ก็รออุดหนุนกันได้เลยนะคะ ทุกคนผ้าดีทุกอย่าง จึง มั่นใจมากแหละ
เฮ้ยแต่ว่าเราลองแบบให้
<laughs> เราลองแล้วหลายรอบด้วย
ใช่เรามาจับเนื้อผ้ามาดูเนื้อผ้าแล้วก็สั่งตัดแบบตามขนาดที่เราคิดว่าโอเคมันจะเป็นมีแค่ไซส์เดียวเป็น
ใช่
oversize แต่ว่าขนาดแขนกับความยาวอะไรเงี้ยตัดใหม่ไม่ได้เอามาแบบฟอร์มที่เป็นมาตรฐานที่มาคือเราแบบบางครั้งเรารู้สึกว่าไหล่มันยาวเกินไปแขนมันยาวเกินไปเงี้ยเราก็ตัดให้มันแบบว่าเออพอดีกับพวกเรา
ความยาว เยียเดี๋ยวพี่ฟิล์มเขาลงไป
รับก่อน
รับก่อน เพราะว่าเกินเวลาแล้ว
เลยเวลา
<laughs> เขาคงบอกว่าเผาทิ้งเลยรถนี้
เอาวิ
<laughs> อุ้ยมือนิ้ว
อุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย
เป็นลายผ่านๆแวบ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 
แวบๆอุ๊ย
แต่แบบ detail ดูแค่สีข้างๆสีสดใสขนาดไหนล่ะ
เมื่อกี้ให้ดูลายแวบๆไปแล้วนะคะ ส่วนลายเต็มๆเนี่ยให้ติดตามดูใน IG เซมุนได้เลยนะคะ จะแบบว่าลงขายประมาณช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะทุกคน
แต่สีสันน่ารักมากเนาะสกรีนเนียบมาก
สีสันดูแบบ สกินดีนะคะทุกคน แล้วผ้านุ่มมากเป็น cotton 100% นะคะ จุดนี้ผ้าแบบนุ่มใส่สบายอะเหมาะกับ
ไม่หนาเป็น cotton 100%ไม่หนาแล้วก็นุ่ม
ไม่หนา ไม่หนาแล้วก็นุ่มไม่หยาบ ไม่แข็ง ปกติเราจะมีแบบว่าเสื้อยืดบางประเภทที่แบบว่าอะแข็งๆหน่อยนะคะ แต่อันนี้คือไม่หนาแล้วก็นุ่ม ใส่สบายเหมาะกับซัมเมอร์
แล้วราคาเป็นไงราคา
ราคาสมเหตุสมผล
ดีมาก
ดี ตอนนี้นะคะ คือเฟรมกับพี่ฟิล์มเนี่ยมากันที่สวนเบญจกิติจ้า แต่ว่า คือมันเป็นเวลาทุกคนเห็นปะช่วงบ่ายอะ
ไม่จะเข้าไปจอดรถไง
ใช่จอดรถเนี่ยเป็นเวลานะจ๊ะช่วงบ่าย
ช่วงเช้าคือตี 5ถึง9 โมงเช้าช่วงบ่ายจะเป็น4 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม
ขอให้ดูสภาพตอนนี้คือจอดกันแบบงงมากงงงำอยู่แถวๆนี้นะ แล้วอีกเท่าไหร่
อีก โหนานนะ45
โอ้โห
นาที
นี่จ้าก็คือจอดอยู่หน้าประตูเลยนะคะ ล่าสุดแล้วตอนนี้ก็แบบมีรถมา ต่ออย่างนี้ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมในกระจกเห็นไหมในกระจก เห็นบอเห็นบอ มีรถต่อนะจ๊ะ คือเราเป็น หัวแถวเลย
กดดันมาก feel เหมือนแบบรอโรงเรียนเปิดให้เข้าไปรับลูกอะ
feel เหมือนเลย แล้วตอนนี้อีกประมาณครึ่งชั่วโมง คุณพระ และแล้วนะคะ ให้รู้ค่ะ เปิดแล้วจ้าพี่จี้โอ้โห ทุกคนก็คืออยากจะบอกว่าคนเยอะ มากตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่เราจะได้เข้ามาก็คือเห็นคนเดินเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ จนเราเนี่ยได้จอดรถใช่ไหมเมื่อกี้ที่จอดรถยังโล่งๆอยู่นะ
ใช่ตอนนี้คนเริ่มเยอะละ
<laughs> แล้วก็แบบ Amazing อ่ะพี่จี้
เรารีบเดินไปก่อน เพราะว่ามีคนมาถ่ายรูปแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวก รูปแบบรับปริญญา
แต่งงานก็มา
หรือว่าแต่งงานก็มาเมื่อกี้เห็นชุดเจ้าสาวมา
แล้วไม่ตอนนี้เดินเข้าไปยังไงไปดิสนีย์แลนด์
ผมเข้าสวนสนุก
เหมือนมากเหมือนมาก
มีต้นดอกไม้สองข้าง
โอ้ยดูแบบ สวยอ่ะจริงๆสวยมากแล้วเรามาตอนเย็นจริงๆคือดิฉันเนี่ยจะเลี่ยงคนเยอะที่สุดนะแต่ว่าวันนี้วันเสาร์จ้า จุกๆไปเลย
เห็นแบบว่าคนแบบ แชร์กันเนาะใน TikTok อะไรเงี้ยว่ามาที่นี่แล้วแบบสวยดี feel เกาหลี
<laughs> ใช่ มันเกาหลีอ่ะ
ก็เลยลองมาสักนิดนึงแต่ว่าสวนมันกว้างคนไม่น่าจะแออัดกันหรอก
แต่ว่าฉันว่ารวมไปอยู่จุดนั้นนะที่สวยๆแบบเกาหลีอ่ะรอดูจ้ะคือ
เดิน
มาวัยรุ่นเยอะมาก
รู้ไหมเดินเข้าไปอีก5 กิโล
รองเท้าที่กัดอยู่ตอนนี้คือจะเขมือบเข้าไปถึงกระดูกแล้วนะตอนนี้
อะไรอะขี้เหรอ
ขี้นกเหรอ
ไม่ใช่ขี้นกเป็นเหมือนไข่อะอุ้ยไข่มันคลอดลูกเฟรม ไม่ใช่มันคืออะไรอะมันเป็นขี้เฟรมดูดิดูดิ อิวมากอีน่า
ฟิล์มเช็ดแบบว่าไม่ห่วงนั่นกูเลยอะ
แบบน่าเกลียดมากอะ ใช่ฉันต้องเช็ดเลยว่าฉันต้องตะปบเข้าไปเลยดิ
โอ้ย แล้วทำไมต้องเป็นกูเนี่ยแปลว่าจะมีโชคลาภนะเนี่ย รู้ปะจะมีโชคลาภ
เดี๋ยวฆ่าเชื้อตรงนี้ตรงแขน โอ้โห
ชีวิต กู
เฮ้ยขนลุกเลยอะเมื่อกี้ลองดูดิดูในกล้องดิ เฮ้ยขนลุกมากเลย
จริงเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะอสุรกายปะเนี่ย
มันไม่ใช่ ฉันไม่ชอบเพราะว่ามันมีเหมือนกับว่าเป็นแบบเหมือนไข่อะเหมือนแบบเม็ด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 อะที่เธอไม่ชอบเหมือนโรคกลัวรูอะอย่างนั้นอะ
จริงเหรอ
มันอยู่ตรงนั้นเลย
ทุกคนก็คือจะบอกว่าทางเดินนี้ไกลมากนะคะคือมันเป็นทางแบบละไปยาวเลยอะยาวไปนู
ข้างล่างมี่บัวด้วยอะ
น แล้วประเด็นอะไรรู้ปะ ร้อนมากจ้าพี่ซี่เหงื่อออก <laughs> ร้อนแบบเฮ้ยถ้าอากาศเย็นนี่คือเปลี่ยนประเทศไปเกาหลีเลยนะเว้ย จริงปะพี่ซี่
จริงถ้าเกาหลีมีอย่างนี้เราก็ไปนะ
ใช่จ้า วิธีนะแบบไม่อยากให้ดูร้อนนะคะกับหน้ามาก็ต้องเคลียร์ด้านในให้ดีๆนะทุกคน
อันนี้สปอนเซอร์ค่ะ
ไม่มีจ้าใช้เอง ไปเริ่มถ่ายรูปกัน
ไหนทำเพลงบิ้วตัวเองเมื่อกี้ต้องร้องนะ
Sorry I'm far free ตรงนี้ที่เห็นตึกแล้วก็เห็นน้ำ นะคะ ก็จะได้ภาพที่สวยงามเหมือนกับว่าใจกลางเมืองเป็นสวนที่เฮ้ยดูธรรมชาติดู lively มันดูแบบ มันกุ๊กกิ๊กเป็นเกาหลีจริงๆนะทุกคนมันดูแบบว่า clean clean minimal อ่ะดีมากเลิศแต่ว่าตอนนี้นะคะแมลงหวี่แมลงวันตอมเต็มไปหมดเลยนี่คนหรือขี้
แล้วก็ตอนช่วงปากเฟรมเยอะด้วยนะ
เหม็น ตอนนี้ก็คือแบบว่าเย็นแล้วนะคะ แล้วก็คนเริ่มมา เดี๋ยวจะให้ดูตรงนู้นนิดนึงจ้า จะซูมเข้าไป
ตรงนั้นคนเยอะมากอะ
ตรงนู้นคือแบบว่าจุดที่คนน่ะเริ่มเดินกันมาเว้ยทุกคน แล้วแบบ นั่นนะจ้า เหมือนทัศนศึกษา
คนเยอะมากคนเยอะมาก
เหมือนตรงนั้นคือแหล่งแบบด้านละ
ตรงนั้นมันสวยไง
ตรงนั้นปังมาก ทุกคนค่ะ ก็คือคนด้านบนเยอะมาก ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เราจะเหมือนเป็นฮิปโปโป <laughs> ฟิล์มฮิปโปโปเฮ้ยโอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเหมือนฮิปโปโปอะแล้วเขาเต็มแบบโยนอาหารให้อะ
อ๋อเหรอ หรือจระเข้ดี
<laughs> ตอนนี้สภาพเห็นเลยว่าร้อนมากนะคะ หน้าม้าเป็นแบบเป็นซี่เป็นบาร์โค้ดนะจุดนี้ แล้วก็คือรองเท้ากัดจ้า เราก็พยายามที่จะเดินนะคะทุกคน ร้อนมาก ยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะ ด้านบนสวยไหม
สวยถ้าพระอาทิตย์ตกอะสวยน่าจะสวย ตรงจุดชมวิวตรงนู้นอะตรงที่คนเยอะๆอะ น่าถ่ายพระอาทิตย์ตกสวยเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้น
ใช่ ถ้าดูนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมีคนเดินตรงสะพานแบบถือว่าเยอะอยู่นะ มาช่วงเย็นกันนะทุกคน ก็คือถ่ายรูปกันต่างๆนะคะกับพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินเร็วๆนี้
สวยเนาะ
สวยมาก
ถ้าฟ้าใสน่าจะสวยมากแต่ตอนนี้เหมือนเมฆบังแบบพระอาทิตย์
จริง จริงๆ
อ่าสีชมพ
โอ้โห เมื่อกี้จะถอดใจไม่เดินมาแถวนี้แล้วนะ
ู
เจ็บเท้า <laughs> แต่ว่าตรงนี้ทุกคน สิงคโปร์มาก สวยมาก เป็นความแบบ ตึกอะโอ้โหถ้ามีน้ำพุเนาะ เล่นแสงสีป่ะ ฝั่งตรงข้ามตึกเป็นแบบเล่นแสงสีอะ
เอาเข้าไป จะเป็นฮ่องกงเหรอ
สิงคโปร์หรือฮ่องกง <laughs> ปนกันอยู่ เอ๊ะ ฮ่องกงสิงคโปร์ก็
ไม่เคยมาเดินตรงนี้เลยนะ
ไม่เคย
แต่ละครถ่ายใช่ไหม
แต่ว่าเห็นละครมาถ่ายเยอะ
เออ
เฮ้ย
ดอกเฟื่องฟ้าช่วงนี้คือแบบออกดอกเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแบบสวย
แล้วดูหน้ามาด้วย โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว อยากให้อากาศเย็น ถ้าอากาศเย็นกูจะ happy เลยปะ แต่จะบอกว่าที่จอดรถกับสวนไกลมากนะ ใครจะมาสวนเบญแบบว่ากะมาออกกำลังกายอ่ะไม่ต้องเลย
ไม่ไกลหรอก
คือแค่คุณจะมาถ่ายรูปก็เหมือนออกกำลังกายแล้ว นะ แล้วก็พกน้ำมาด้วย <laughs> จะตายเอา โอ้โห คือเหงื่อออกแบบอุ้ย
คือไม่สงสัยเลยอะที่เมื่อกี้แบบ
คนเดินออกใช่
จอดรถอยู่ข้างหน้าแล้วเห็นว่าคนเดินออกไปแล้วเหงื่อออก
แล้วก็แบบมันร้อนอะไรอ่ะ ดูไม่น่าร้อนเลย ไม่น่าจะเดินสวยๆนะ เข้าใจแล้วจ้ะ
หน้า
ตายตายตายนะคะทุกคน อุ้ยลานจอดรถเต็มเลย
เต็มแต่ตอนแรกโล่ง
เดี๋ยวให้ดูว่าคนมาเยอะมากนะคะอ่ะนี่คือลานจอดรถนะคะที่เมื่อกี้โล่งๆ ตอนนี้เต็มแล้วไปค่ะ จุดนี้ ฉ่ำแล้วค่ะแอร์เย็นมากตอนนี้นะคะเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะเมื่อกี้โอ้ รถเยอะมากนะคะนอกจากลานจอดรถตรงเมื่อกี้ตรงถนนใช่ไหมพี่ถนนทางเข้าอ่ะโอ
ใช่ตรงถนนระหว่างทางเข้าจอด้กันหมดเลย
แน่นจอดแน่นมากรู้สึกเลยว่าโชคดีจ้า <laughs> ด้านในคือก็คนเยอะอีกทางตอนนี้ก็เอาพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะ
กำลังจะตกจะ 6 โมงแล้วยังเมฆมันบังพระอาทิตย์อยู่
เหมือนตกแล้วเนี่ย มันดูมืดแล้วว่า แต่ก็ดูมืดแล้วก็งงว่ามืดอย่างงี้เขามาทำอะไรนะพี่หลังจากเนี้ย
ก็มาถ่ายตอนมืดๆไงช่วงแบบโพเพโพเพก็สวย
นั่นแหละแต่ว่าไม่ไหวแล้วจริงๆจุดนี้ ขอตัวกลับบ้านค่ะ กลับมาก็มีพัสดุมาส่งนะคะ
อันนี้ค่าใช้ยัง
ค่าไปแล้วนะยังเหรอ
ก็ใส่แมสด้วยนะเวลาพ่น นี่ค่ะแล้วดูสภาพสงสัยแตกแล้วล่ะ
คำว่าระวังแตกไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริง อ่าฮะ
อันนี้
อ๋ออันนี้
มันแตกมันก็ไม่แตกอยู่แล้วปะ
ที่เค ย
บอกไป
บอกไว้ในคลิปสักคลิป ว่ามันสามารถเขาเรียกอะไรเอาไว้พ่นฆ่าเชื้อแบบบนรถได้อันนี้
เป็นเบาะ
ฮะ
เป็นเบาะอะไรฉีดเบาะ
พ่นฉีดเบาะฉีดอะไรฆ่าเชื้อ
ของญี่ปุ่นฮะ
ญี่ปุ่น ดีมากใช้ตลอดใช้มาแบบหลายขวดมากมากมากอันนี้อะไรนี้
สั่งเสื้อมาค่ะสั่งของต่างๆมานะฮะ เอาไป
กิฟเกิบนะ
อุ๊ย โอ้ยโซคิวมาก
เอ้ยได้คาดผมเอ้ยได้เธอสั่งเยอะนะเนี่ยเธอ
โอ้โหเฟรม ยังไง ตายแล้ว ก็คือเต็มที่กับชีวิตจ้า ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป Vlog วันสบายๆวันเสาร์ของเฟรมแล้วก็พี่ฟิล์มนะคะเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้วก็พอเสร็จก็จะไปแพ็คของทำบัญชีเซมุนต่างๆเนาะตอนนี้ก็คือแบบเหนื่อย เมื่อยมากแล้วก็หน้าคือหนักไม่ไหวนะคะทุกคนหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันเป็นคลิปแบบนั่นแหละสบายๆดูให้หายคิดถึงนะคะจุดนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะอย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างตรงนี้นะคะทุกคนและก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะคะทุกคนไปแล้วฮะบ๊ายบายพี่ฟิล์มบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายฮะ
บ๊ายบาย
<laughs>